โอเคครับ มาต่อกันเลย ฟังก์ชันต่อไปก็คือ เราจะเรียกราคาล่าสุดที่เราเทรดมา เรียกมาทำไม เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันใน main loop นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือให้รู้จักฟังก์ชันไปก่อนละกันนะครับ เอ้ย โอเค อย่างอันนี้เราก็ลองเรียกดูได้นะครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ลองเรียกตัว get price ดู อันนี้พอมี error ก็ไล่ไปไล่ดูนะครับว่า error อะไรเอ่ย อ๋อ โอเค เวลา error แบบนี้นะครับ get จุดๆๆหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะบอกว่าเป็นอันนี้เป็น network error พอเป็น network error ปุ๊บ แสดงว่าเกิดจากอินเทอร์เน็ตเรา หรือไม่งั้นก็คือโบรกเกอร์มีปัญหา exchange มีปัญหานะครับ ก็ลองเรียกใหม่ ทีนี้เราก็จะได้แล้วว่า ราคาที่เราเทรดล่าสุดเนี่ย ก็คือ 1.397425 นะครับ เอาไว้ทำอะไรก็ติดไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูใน main loop มาต่อเลย ต่อไปจะเป็นเรื่องของการบันทึกข้อมูลแล้วว่าเราจะบันทึกข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ จริงๆผมจะจำอ่ะ ผมควรจำก่อนปะโอเค ไม่เป็นไร ฟังก์ชันแรกก็คือ check db check db ก็คือให้เช็ค database นะครับ ว่ามีอยู่แล้วหรือยัง โดยการใช้วิธี try except ก็คือ try ให้ลองเรียกตัวแปรที่ชื่อ trading log ซึ่งจะทำการ read csv จากไฟล์ที่ชื่อ trade log file ขึ้นมา ถ้าเกิดอันนี้มันทำสำเร็จ ก็คือมันมี trade log file อยู่แล้ว มันก็จะบอกว่า เอ้ย database exists loading database ก็คือ เรากำลังจะเอา database ที่เราเก็บไว้อะมาบรรจุไว้ในตัวแปรที่ชื่อ trading log นะ แต่ถ้าเรียกไม่สำเร็จ มันก็จะมาเข้าลูปที่ 2 ก็คือการสร้างไฟล์ csv ที่ชื่อเดียวกับ trade log file ขึ้นมา วิธีการสร้างไฟล์ csv แล้วก็จะใช้ Panda มาช่วยนะครับ โดยการกำหนดตัวแปรคือ trading log ให้มันเท่ากับ pd data frame ก็คือเรียกใช้ Panda เรียกใช้ method data frame คือแล้วก็คอลัมน์เท่ากับเนี่ยคือการกำหนดชื่อของหัวตารางว่าชื่อของหัวตารางเนี่ยเราจะให้มันเป็นชื่อว่าอะไรบ้าง คือเอาง่ายๆเราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราเก็บในระบบบัญชีแบบนี้ เราก็จะเก็บ ID timestamp time pair size price QTY ก็คือจำนวนนะครับ quantity แล้วก็ fee แล้วก็ bot name แล้วก็ sub account แล้วก็ cost ก็คือให้หัวตารางเป็นแบบนี้ พอหัวตารางเป็นแบบนี้แล้วก็จะแปลงจาก trading log คือ trading log ไฟล์เดิมเนี่ย ตรงนี้มันเป็น data frame ถูกไหมครับ เราอยากเก็บมันในรูปของ CSV แล้วก็ใช้วิธี trading log to CSV อันนี้ก็เป็น method เหมือนกัน CSV argument แรกเนี่ย เป็นการบอกว่า เอ้ย เราจะบันทึกไว้ใน CSV ชื่ออะไร ก็คือชื่อ trade log file ก็คือตามตัวแปรที่เราตั้งไว้ในส่วนของ global variable ถูกไหมฮะ แล้วก็ index false ก็คือไม่เอา index นะครับ แล้วก็ให้บอกหน่อยว่าโอเคทำการสร้าง database เสร็จแล้วนะ แล้วก็ให้ส่ง trading log กลับมา ให้ return ค่าเป็น trading log คือ return ค่าเป็น database ที่สร้างนี่แหละ หรือที่เรียกมานี่แหละ ต่อไปคือเป็นส่วนของ database setup database setup เนี่ยก็คือเราเมื่อกี้เรากำหนดฟังก์ชันแล้วถูกไหมครับ เรากำหนดฟังก์ชัน checkdb แล้ว แต่เรายังไม่ได้เรียกใช้งานมันถูกไหมฮะ พอเรายังไม่ได้เรียกใช้งาน เราก็เลยต้องมาเรียกใช้งานมันตรงนี้ด้วยการprint ก่อน print ว่าเอ้ยเรากำลัง checking database file นะว่า database file มีไหม แล้วก็กำหนดว่า trading log เนี่ยเท่ากับ checkdb ก็คือให้เรียกฟังก์ชันนี้ พอเรียกฟังก์ชันมันก็จะไปเข้าฟังก์ชันนี้ถูกไหมครับ ก็จบแล้วสำหรับการ setup database ต่อมาคือการบันทึก ผมเพิ่มอันนี้ไปให้แล้วกันครับ เป็น recording function ลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ โอเค ทีนี้ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการบันทึกบัญชี หรือการเรียกบัญชีที่เราเทรดไปเนี่ย มีอะไรบ้าง ฟังก์ชันแรกเลยก็คือ get trade history ตรงตัวครับก็คือเดี๋ยวผมขอแยกฟังก์ชัน พอดียังไม่ได้เรียกฟังก์ชันนี้ให้ดูถูกไหมครับเมื่อกี้ลองเรียกฟังก์ชัน checkdb มาก็จะโอเค คือเรายังไม่เคยมีไฟล์ที่ชื่อนี้มันก็จะcreate ขึ้นมา ทีนี้สมมติเรา create ไปแล้วเราลองเรียกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะบอกว่าเอ้ย database มีแล้ว เพราะเราเพิ่ง create ไปเมื่อกี้ถูกไหมฮะ ก็อันนี้ทำให้ดูเฉยโอเค มาต่อเลย get trade history ก็คือเป็นการเรียกเอาบันทึกการเทรดออกมา ถ้าเราลองเรียกใช้ฟังก์ชันหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะ มันไม่ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตอนที่เราเรียกออกมาหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ อ๋อ โทษทีครับ ต้องเอาอันนี้ออกก่อน เพราะอันนี้คือจริงๆ เราทำมันเป็น data frame แล้ว ถ้าเราไม่ได้ทำมันเป็น data frame มันจะออกมาในรูป มันจะ return มาในรูปของJSON ที่อยู่ใน list ซึ่งมันก็จะยุบยับยุบยับมาก คือเราไม่ได้ต้องการใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ เราต้องการแค่บางส่วนแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวเราไปดูในตัวฟังก์ชันกันอันนี้เรียกทิ้งไว้ โอเค คือฟังก์ชันนี้เราจะ take argument หนึ่งก็คือ argument ที่เป็น pair ก็คือเป็นชื่อของคู่ที่เราเทรดอยู่ แล้วก็ข้างในก็กำหนดตัวแปรให้ pair เป็น pair นะครับ ทีนี้เราก็จะกำหนดตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งคือ trade history แล้วเรียกข้อมูลนี่โดยการใช้ method fetch my trade ตรงนี้นะครับ เราเรียกข้อมูลมา แต่อย่างที่เรียกให้ดูเมื่อกี้ครับพอเรียกข้อมูลมาเนี่ยมันเป็นไฟล์เป็น list ของ JSON ยุบยับไปหมด เราเลยเอา data frame มาช่วยในการทำให้มันเป็นตารางซะ ก็ทำให้มันเป็น Panda Data Frame ซะ โดยใช้คอลัมน์พวกนี้ หน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่า fee เนี่ยถ้าเราลองเรียกแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปคือการคำนวณค่า fee ทีนี้ตอนเทรดอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเรียก ตอนเทรดอ่ะ ค่า fee มันจะไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะไม่ได้เป็นหน่วย USD ทั้งหมดนะครับ คือมันจะเป็นหน่วย เขาเรียกมันเป็นหน่วยอะไรอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับเราผมขอแก้ตรงนี้ก่อน มันสมมติเราซื้อขายในคู่ XRP มันจะมี fee บางส่วนที่หน่วยมันเป็น XRP ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นขาซื้อมั้งเป็นขาซื้อที่หน่วย <coughs> ของ fee เนี่ยมันเป็น XRP ทีเนี้ยคือเราไม่ต้องการแบบนั้นนะครับ เราต้องการให้ fee เนี่ยเป็น USD ซะ เราก็เลยเอา cost มา <coughs> วิธีทำก็คือเราจะมาคำนวณเองนะฮะ โดยการกำหนดตัวแปรชื่อ cost เท่ากับempty list ขึ้นมา แล้วก็มาเช็คใน trade history ที่เราเรียกมาทุกอันเลย แล้วก็กำหนดว่า fee เนี่ยเท่ากับ trade history fee โดยเลือกเอา location ที่เป็น cost ถ้า trade history fee ตัวนั้นน่ะหน่วยมันเป็น USD แต่ถ้าไม่ใช่ else ก็คือ ให้เอา fee เนี่ยคือเอา cost คูณกับ price cost ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นหน่วย XRP นะครับ ไปคูณ price ตอนที่ทำการซื้อขายนะครับ ก็จะได้เป็น fee ออกมา เดี๋ยวผมจะลองอยากลองให้ดูตัวนี้นะครับ trade history fee เนี่ย พอดีเรามีแต่ซื้อนะครับ เราก็เลย ออเดอร์เรายังไม่เยอะมากมันเลยยังไม่เห็น โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว ตรงนี้ถ้าใครติดหรือใครสงสัยก็เดี๋ยวถามเพิ่มแล้วกันนะ เพราะจริงๆไม่มีอะไรอ่ะ เป็นแค่ สรุปคือเป็นการคำนวณ fee แค่นั้นเอง เพื่อเอาเข้าไปใส่ใน Trade History เรานะครับ ต่อมาคือการเป็นฟังก์ชัน get last trade ID ก็คือเป็นขอเรียกดู ID ล่าสุดที่เทรดหน่อย สังเกตตรงนี้นะครับว่าตอนนี้เรามีแค่2เทรด มันเลยจะเรียกมาแค่ 2 อัน แต่จริงๆแล้วผมเซตให้มันเรียก ตาม trading callback ที่เราเซตไว้ข้างบน ก็คือสูงสุด 200 ยังจำได้ไหมครับ trading callback จะเป็นตัวแปรที่เราเซตไว้ตั้งแต่ข้างบนว่า เราจะเรียก ประวัติการเทรดย้อนไปไกลขนาดไหน อย่างสมมติถ้าเกิดบางทีคุณแบบมีปัญหากับไฟล์บอทอยากเรียกไปสัก100 transaction ล่าสุด คุณก็ใส่ trading callback เป็น100มันก็จะมาเปลี่ยนในนี้เอง เปลี่ยนในฟังก์ชันเอง แล้วก็ return last trade ID มา ก็คือเนี่ยครับ ก็จะได้เป็น ID ของแต่ละการเทรดออกมา อันนี้เอาไปทำอะไรก็คือเราจะเอาไปไว้ในใช้ในการเช็คว่า เราบันทึกบัญชีการเทรดครั้งนั้นๆ ไปแล้วหรือยัง ถ้าบันทึกแล้ว ก็ จะไม่บันทึกซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน loop ของการ อัปเดต trade log กัน ขอลบไปก่อน พอเสร็จแล้วมาถึงอัปเดต trade log แล้ว ฟังก์ชันนี้จะใช้ในการ อัปเดต trade log ครับ ใช่ <laughs> ก็คือจะ ปรับปรุงบัญชีก็คือบันทึกอาการเทรดครั้งล่าสุดของเราไปนั่นแหละ ก็เริ่มจากการ setup นะครับ มันก็คืออาจจะเรียก pair จะเรียก จะใส่ argument ใช้ argument 1ตัวก็คือว่าเราต้องการ อัปเดต trade log ของคู่ไหน ก็ปกติถ้าเราเทรดคู่เดียวก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่สมมติถ้าเราใช้ rebalance หลายตัวเนี่ย มันก็จะ แยกบันทึก ของ <coughs> แต่ละ asset นะครับ พอกำหนดตัวแปร pair แล้วเนี่ย ก็เรียกครับ เรียกใช้ฟังก์ชันทั้งหมดที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ เช่น trading log ก็ให้เรียกให้ใช้ pd read csv เรียก trade log file มา last trade id ก็ get last trade เรียกใช้ฟังก์ชัน get last id นะครับ trade history ก็คือ get trade history มา แล้วก็ for i in last trade id เนี่ย หมายความว่า สำหรับทุก i ใน last trade id ก็คือทุก i ใน โทษนะครับ โอ้ i หมายถึง1 1ตัวนะครับ ทุกตัวในนี้ อย่างสมมติในมี 2 อัน ทุก i ในเนี้ยให้ทำแบบนี้ก็คือ ให้เรียก trading log มาเท่ากับอันนี้ แล้วก็ trade history ก็ให้เรียก trade history มา อันนี้คือจริงๆ เป็นการทำซ้ำตัวนี้นะครับ แต่คือสมมุติว่าบอทเราดันมีการแบบการ accident ไว้ก็ให้เรียกมาใหม่เฉยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า i เนี้ยสมมุติใน i เนี้ยคือเราเรียกมาจาก last trade ID ถูกไหมครับ ถ้า i อ่ะยังไม่ได้อยู่ใน trading log trading log value คือการเรียก value ของ trading log มา ถ้า i ยังไม่อยู่ i คือ last trade ID ถ้า last trade ID เนี่ยยังไม่อยู่ในนี้ให้ print ว่า new trade found ก็คือโอเค มีการเทรดใหม่เกิดขึ้นนะ แล้วก็ last trade ก็คือ ให้กำหนดให้เป็น trade history ด้วย ID เท่ากับเท่านี้ ก็คือเป็นการกำหนด ID ให้กับ last trade นะครับ แล้วต่อไปเราก็จะสร้าง list ขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือlist last trade จะเป็นการเอา last trade เนี่ย มาทำเป็น list พอทำเป็น list ปุ๊บแล้วก็จะใส่สิ่งที่เราต้องการใส่เข้าไป ซึ่งปกติเนี่ยมันก็จะเป็นอันที่เราเรียกมา เช่นพวกID timestamp นู่นนี่นั่น บางส่วนเราก็จะเอามาแปลงนะครับ มาแปลงวันที่ให้เป็นวันที่ที่เราดูง่าย พวกนี้ก็ขอข้ามไปแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่มีอะไร ทีนี้เราก็เรามา edit append ก็คือ edit ก็คือแค่เปลี่ยนครับ อย่างบางทีพวก date พวก time อย่างเงี้ย คือถ้าเราสังเกตดูถ้าตัวที่โบรกเกอร์ส่งมามันจะเป็นตัวเลขแบบ ยึกยือยึกยือนะครับ เรามาแปลงให้มันเป็น date เป็น time ที่เราอ่านออกซะ แล้วก็มาเพิ่มตัวของ account name กับ sub account เข้าไปในตัวบัญชีซะ เพราะว่าตัวที่เราเรียกมาจาก exchange เนี่ยมันจะไม่มีถูกไหมฮะ พอเสร็จแล้วก็ใส่คอร์สเข้าไป พอเสร็จแล้วก็เราจะทำทางจากทั้งกระบวนการเนี่ย เราก็จะเอาทั้งหมดมา save มา write เป็นไฟล์ CSV นะครับ ด้วยการใช้ with open trade log file ก็ใส่บรรทัดใหม่เข้าไป ใส่อะไรเข้าไปก็คือใส่ไอตัว last trade เข้าไปนะครับ พอเสร็จแล้วก็ print บอกเราหน่อยว่าเราทำทั้งกระบวนการนี้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็น recording trade ID เท่าไหร่ก็คือจะใส่ i เข้าไป อย่างเช่น อันนี้มันก็จะใส่ 2042965956 อันนี้เข้าไปก็ recording ไป แต่สมมุติถ้าเกิดเราเรียกไปแล้ว อันนี้มันซ้ำแล้วตัว i มันซ้ำแล้ว มันก็จะบอกว่า trade already record ก็คือบันทึกไปแล้วนะ อันนี้ โอเค อันนี้ยาวหน่อย ในส่วนบันทึกบัญชีเนี่ย จริงๆ แล้วไม่จำเป็นต้องไปแก้อะไรนะครับ ก็ปล่อยให้มันบันทึกไป โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้า main loop กันละ หลักการทำงานหลักๆของตัวบอทเนี่ยจะอยู่ใน main loop นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอพักไว้แค่นี้ก่อน 15 นาทีละ โอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ